สถานการณ์ความมั่นคงและการเปลี่ยนแปลงในเยอรมนี มหาอำนาจในยุโรปกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก เพราะนอกจากล่าสุดจะมีข่าวว่าพรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมสุดโต่งหรือว่าขวาจัดชนะการเลือกตั้งในระดับภูมิภาคในหลายรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางทางการเมืองครั้งแรกของเยอรมนีตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เลย เพราะว่าที่ผ่านมาพรรคการเมืองที่ส่งเสริมแนวคิดอนุรักษ์นิยมจะไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมากขนาดนี้และสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สื่อเชื่อว่าเป็นแรงผลักดันให้พรรคทางเลือกสำหรับเยอรมนีหรือว่า AFD ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ เพราะมีนโยบายต่อต้านผู้อพยพ ซึ่งกำลังกลายเป็นประเด็นถกเถียงในสังคมเยอรมนี เนื่องจากมีเหตุการณ์ผู้อพยพจากต่างประเทศ ก่อเหตุร้ายใช้มีดแทงผู้คนในที่สาธารณะ ความรุนแรงในลักษณะนี้กำลังเป็นภัยคุกคามต่อสังคมเยอรมนีค่ะ และวันนี้ The Intelligence Podcast จะชวนไปดูประเด็นปัญหาความมั่นคงและความปลอดภัยในเยอรมนี เนื่องจากเรามีมุมมองว่าเยอรมนีเคยเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยอันดับต้นๆของโลก และยังเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลในยุโรปด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเยอรมนีเปลี่ยนแปลงนโยบายความมั่นคงเพื่อรับมือกับปัญหาต่างๆ ย่อมจะมีผลต่อการกำหนดนโยบายของประเทศอื่นๆ ปัจจุบันเยอรมนีมีปัญหาอะไรบ้าง จะมีมาตรการรับมือกับปัญหาต่างๆยังไง จะส่งผลยังไงต่อความมั่นคงของโลก ลองฟังกันเลยค่ะ ปัญหาความมั่นคงของประเทศเยอรมนีเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย ก่อนหน้านี้ เยอรมนีเป็นผู้นำด้านการต่อต้านการก่อการร้ายและแนวคิดหัวรุนแรงสุดโต่ง ส่วนในระยะ 2 ปีมานี้ รัฐบาลเยอรมนีให้ความสำคัญกับภัยคุกคามหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าระวังภัยคุกคามจากรัสเซีย เพราะว่ามีสงครามรัสเซียยูเครนที่ทำให้ทั่วยุโรปต้องตื่นตัวอยู่เสมอ รวมทั้งต้องให้ความสำคัญกับการรับมือกับภาวะโลกร้อน โรคระบาด การโจมตีทางไซเบอร์ การเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจ และระเบียบโลกที่มาจากการขยายบทบาทของจีน ถ้าเราได้ไปดูยุทธศาสตร์ความมั่นคงฉบับแรกของเยอรมนี จะเห็นได้เลยว่าเขาพูดถึงความท้าทายที่เยอรมันกำลังเผชิญอยู่หลายรูปแบบ และสิ่งที่เป็นผลประโยชน์สำคัญของเยอรมัน คือต้องการยังคงเป็นประเทศประชาธิปไตยและเสรี ที่มีบทบาทในการสนับสนุนสันติภาพ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง และเสถียรภาพของโลกต่อไปค่ะ และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของเยอรมนี ก็คือเขามองว่าเยอรมันมีหน้าที่ต้องเสริมสร้างสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคยุโรป นอกจากนี้เยอรมันต้องการความร่วมมือกับประเทศนอกภูมิภาค เพื่อสร้างความมั่นคงระดับโลกด้วย แม้ว่าเยอรมันจะมียุทธศาสตร์ความมั่นคงระดับชาติที่เป็นกรอบการรักษาความปลอดภัยที่ชัดเจน แต่ทุกวันนี้เยอรมนียังคงเผชิญปัญหาความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และทุกอย่างก็ประดังประเดเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน จนทำให้ต้องมีการปรับนโยบายแบบที่เยอรมันไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งเรื่องนี้สะท้อนให้เราได้เห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่มีความพร้อมด้านงบประมาณและยุทธศาสตร์มากแค่ไหน ก็ยังเผชิญความท้าทายจากปัญหาความมั่นคงได้เสมอค่ะ และสำหรับปัญหาความมั่นคงที่เยอรมันกำลังเผชิญ รวมถึงเป็นเรื่องใหญ่ในตอนนี้ อันดับแรกก็คือ อันตรายและภัยคุกคามที่มาจากประเทศอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย จีน อิหร่าน และเกาหลีเหนือ รวมถึงผลกระทบจากความขัดแย้งระหว่างประเทศในตะวันออกกลางและภูมิภาคแอฟริกา ซึ่งจะกลายเป็นพื้นที่บ่มเพาะแนวคิดหัวรุนแรงและการก่อการร้าย ความเคลื่อนไหวของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ การแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ วิกฤตเศรษฐกิจระดับโลก วิกฤตด้านพลังงานและโรคระบาด การแข่งขันเทคโนโลยีสมัยใหม่ การโจมตีทางไซเบอร์ รวมทั้งการจารกรรมข้ามชาติที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของสายลับต่างชาติในประเทศเยอรมัน และความพยายามจากประเทศอื่นๆ ที่ต้องการแทรกแซงกิจการภายในของเยอรมนี ทั้งหมดนี้คือปัญหาความมั่นคงที่เยอรมันกำลังเผชิญ จะเห็นได้ว่ามีลักษณะผสมผสานกัน หรือว่าเป็น Hybrid Security Threat นะคะ และปัญหาความมั่นคงที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเยอรมันในช่วงปีนี้ ก็คือการใช้ความรุนแรงในที่สาธารณะค่ะ ในปีนี้เยอรมันเผชิญเหตุร้ายจากเหตุการณ์ที่มีบุคคลใช้มีดเป็นอาวุธไล่ทำร้ายคนในพื้นที่สาธารณะบ่อยครั้ง ทุกเหตุการณ์จะมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก แม้ว่าแรงจูงใจส่วนใหญ่เนี่ยจะยังไม่มีการเปิดเผยและอยู่ระหว่างการสอบสวน แต่ผู้ก่อเหตุส่วนมากจะเป็นผู้อพยพที่เข้าไปอยู่ในเยอรมัน โดยมีเหตุการณ์หนึ่งที่สร้างความวิตกให้กับชาวเยอรมันอย่างมาก ก็คือเหตุการณ์เมื่อกลางเดือนสิงหาคมปี 2567 มีมือมีดไล่แทงคนในเทศกาลที่เมืองโซลิงเงิน ทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 ราย และบาดเจ็บอีกจำนวนมาก มีรายงานว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวซีเรียที่กำลังจะถูกส่งตัวไปยังประเทศบัลแกเรีย เหตุการณ์นั้นทำให้รัฐบาลต้องออกมาตรการควบคุมการพกพาอาวุธมีดในที่สาธารณะเข้มงวดมากขึ้น รวมทั้งพิจารณาลดสิทธิบางอย่างให้กับผู้อพยพผิดกฎหมายที่อยู่ในประเทศด้วย รวมทั้งกำลังจะเริ่มส่งตัวผู้อพยพผิดกฎหมายที่มาจากซีเรียและอัฟกานิสถานออกนอกประเทศเยอรมันด้วย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเหตุการณ์ล่าสุดนี้ทำให้นักการเมืองและชาวเยอรมันจำนวนมาก วิจารณ์ว่าเป็นผลลัพธ์จากจุดอ่อนในการดำเนินนโยบายเปิดรับผู้อพยพ เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงต้องรีบ action เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าประเทศของพวกเขาจะยังคงมีความปลอดภัย นอกจากปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากผู้อพยพแล้ว เยอรมันยังเผชิญความเสี่ยงด้านความมั่นคงจากกลุ่มขวาจัดหัวรุนแรงสุดโต่งด้วย อันนี้แทบจะเป็นเทรนด์สำคัญของประเทศในฝั่งยุโรปตะวันตกเลยนะคะ ปัญหาหลักก็คือกลุ่มขวาจัดหัวรุนแรงนี้ก่อเหตุคุกคามในที่สาธารณะ จำนวนการก่อเหตุก็มีเพิ่มมากขึ้นทุกปี มีการเผยแพร่ข่าวปลอมรวมทั้งข้อมูลบิดเบือนในสื่อสังคมออนไลน์ โดยมีแรงจูงใจมาจากความขัดแย้งทางการเมือง แนวคิดเหยียดเชื้อชาติและศาสนา ซึ่งสำหรับเยอรมนีถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็น่าวิตกกังวลมาก เพราะเขาไม่ต้องการให้ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ในอดีต ที่เยอรมันมีอุดมการณ์เหยียดเชื้อชาติอื่นอย่างมาก จนนำไปสู่การก่อเหตุรุนแรง และละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ ปัญหาความมั่นคงในอันดับถัดมา ก็คือเรื่องความเคลื่อนไหวของสายลับต่างชาติที่เข้าไปอยู่ในเยอรมัน หรือว่าปัญหาการแทรกแซงของต่างประเทศ ไม่ว่าจะมาจากรัสเซีย จีน หรือว่าอิหร่าน ในปี 2567 นี้ เยอรมันเจอเหตุการณ์รัสเซียพยายามดักฟังโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านการทหาร รวมทั้งมีสายลับรัสเซียที่เข้าไปเคลื่อนไหวในเยอรมันมากขึ้น เพื่อที่จะสืบข่าวความสัมพันธ์ระหว่างเยอรมนีกับยูเครน รวมทั้งพยายามล้วงลึกข้อมูล เรื่องที่เยอรมันจะสนับสนุนด้านการทหารแก่ยูเครนด้วย หน่วยต่อต้านข่าวกรองของเยอรมันสามารถจับกุมตัวสายลับได้หลายครั้ง และสาเหตุที่รัสเซียโจมตีเยอรมันมากขึ้น ก็เป็นเพราะว่าเยอรมันเป็นหนึ่งในสมาชิกเนโตที่สนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากนี้เยอรมันกำลังจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในปีหน้า ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่ารัสเซียต้องการแทรกซึมเข้าไปล้วงข้อมูลในเยอรมัน เพื่อให้ได้เปรียบในสงครามครั้งนี้ รวมถึงชี้นำความคิดเห็นของชาวเยอรมันสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปในปีหน้าด้วยค่ะ ส่วนจีนที่ใช้สายลับเข้าไปเคลื่อนไหวและล้วงข้อมูลของเยอรมัน มีรายงานข่าวออกมาบ่อยมากนะคะว่าสามารถจับกุมได้ สาเหตุสำคัญก็น่าจะเป็นเพราะว่าเยอรมันและประเทศในยุโรปปรับนโยบายต่างประเทศต่อจีนค่ะ โดยมีการกีดกันการค้ากับจีนมากขึ้น และหันไปร่วมมือกับสหรัฐ เพื่อเพิ่มความเคลื่อนไหวด้านการทหารในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นโยบายที่เปลี่ยนแปลงไปของเยอรมนีทำให้จีนต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้จีนรู้ล่วงหน้าว่าเยอรมันกำลังจะทำอะไร มีรายงานว่าเยอรมันพบว่าจีนพยายามเจาะข้อมูลการวิจัยที่สำคัญในสถาบันวิชาการต่างๆ รวมถึงมหาวิทยาลัยในเยอรมันด้วย โดยเฉพาะในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เซมิคอนดักเตอร์ ปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีควอนตัม พอมีการตรวจพบและควบคุมตัวได้บ่อยๆ เยอรมันก็เลยมีการเสนอมาตรการควบคุมการเผยแพร่งานวิจัยสำคัญๆมากขึ้นค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในระหว่างการร่างระเบียบขึ้นมาให้ชัดเจน มีนักการเมืองเยอรมันตั้งข้อสังเกตและวิจารณ์เอาไว้ด้วยว่า สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เยอรมันตกเป็นเป้าหมายของสายลับต่างชาติมากขึ้น ก็อาจจะเป็นเพราะเลือกดำเนินนโยบายความมั่นคงตามสหรัฐมากเกินไป ก็เลยเป็นการสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของหน่วยข่าวกรองของเยอรมนีที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน BND หรือว่าหน่วย BFV ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองหน่วยงานจะถูกควบคุมการปฏิบัติการอย่างเข้มงวด เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เกิดปัญหาละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่ตอนนี้หน่วยข่าวกรองของเยอรมนีต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาจากการถูกแทรกแซงจากต่างชาติ รวมทั้งจับสายลับต่างประเทศที่เข้าไปป่วนในเยอรมนีค่ะ เรามีมุมมองว่าในอนาคต เยอรมันจะให้ความสำคัญกับการทำงานของหน่วยข่าวกรองเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามและอันตรายที่เกิดจากความเคลื่อนไหวของสายลับต่างชาติ ที่จะเข้าไปจารกรรม หรือว่าหาข้อมูลสำคัญจากเยอรมันไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่กำลังจะมีการเลือกตั้ง ซึ่งถือว่าเป็นเวลาอ่อนไหว เยอรมันต้องมั่นใจว่าความคิดเห็นของประชาชนจะไม่ถูกโน้มน้าวจากต่างชาตินั่นเองค่ะ และนี่คือสรุปปัญหาความมั่นคงที่สำคัญของเยอรมนี ซึ่งกำลังเผชิญและแก้ไขอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแพร่กระจายของแนวคิดหัวรุนแรงและการก่อเหตุร้าย รวมถึงความเคลื่อนไหวของสายลับต่างชาติ ทั้งหมดนี้กำลังถาโถมเข้าไปที่เยอรมนีในเวลาเดียวกัน น่าจับตามองมากเลยนะคะว่ารัฐบาลของเขาจะรับมือกับปัญหาเหล่านี้ยังไง ซึ่งการปรับตัวของเยอรมนีในครั้งนี้ น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ต่อนโยบายความมั่นคงของหลาย ๆ ประเทศในยุโรปค่ะ The Intelligence จะติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปว่า เยอรมันจะทำยังไงให้สังคมเขายังคงมีความมั่นคงและปลอดภัย หากมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศในยุโรป จะนำมาอัปเดตกันอีกนะคะ ฝากติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ